สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงพ่อปกรณ์ กันตะวีโร วัดถ้ำผาแด่น บ้านดงน้อย ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลที่ หลวงพ่อ เมตตาให้คณะลูกศิษย์นะครับผมได้จัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของพระผงเนื้อว่านมหามงคลผสมแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมของหลวงพ่อปกรณ์กันตะวีโรรุ่นเจริญพร รูปลักษณ์ของพระผงรุ่นนี้นะครับผมทำเป็นรูปทรง วงรีเกือบกลมนะครับผมความกว้างของ องค์พระเนี่ยครับผมจะอยู่ที่ สามจุดสอง เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงจากขอบด้านล่างถึงขอบด้านบนอยู่ที่ สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ตัวหนังสือด้านบนเขียนเจริญพร แล้วก็ตรงกลางจะเป็นรูปพระอาจารย์ปกรณ์หรือหลวงพ่อปกรณ์ในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผม แกะ พิมพ์ได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมเป็นรูปของพระอาจารย์ปกรณ์ในลักษณะ ห่มจีวรแบบคลุมนะครับแล้วก็ริ้วของจีวรนะครับช่างได้แกะรายละเอียดได้ สวยงามเป็นอย่างมากนะครับเป็นเนื้อผงว่านมหามงคลนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นจุดสีดำๆนะครับผมเป็นผงแร่ที่ผสมอยู่ใน เนื้อว่านด้วยนะครับผม นี่ฮะ สวยงามเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็มีความเข้มขลังอย่างที่สุดนะครับมาดูด้านหลังด้านหลังก็เป็นยันห้านะครับคล้ายๆของ หลวงปู่ทิมวัดทหารได้นะครับภายในก็บรรจุ อักขระลายยัน นะโมพุทธายะนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือด้านบนเขียนที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญ วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร วัดถ้ำผาแด่นเนี่ยก็ถือได้ว่าประวัติความเป็นมานี้เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดสกลนครวัดหนึ่งนะครับ ความเป็นมานี่นับร้อยปี แล้วความสำคัญของวัดนี้นะครับ ผมก็จะเป็นที่ปฏิบัติสมถะ สมถกรรมฐานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานหลายองค์ด้วยกันนะครับ ผมอย่างเช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่พรหมจิรปุญโญ หลวงปู่ฝั้น อาจาโรนะครับ ผมแล้วก็ มีอีกหลายองค์นะครับในสายกรรมฐานที่มาปฏิบัติสมณธรรมณถ้ำผาแด่นแห่งนี้นะครับ ผมจน มาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ พระอาจารย์ประกรณ์ พระอาจารย์หนุ่มนะครับ ผมที่ มี วัดปฏิบัติแล้วก็ศีลยาจาริวัตรงดงามนะครับ ผมท่านเคยปฏิบัติธรรม เจริญภาวนาถึงขั้นอุกฤษนะครับ ผมแบบไม่หลับไม่นอนหนึ่งปีเต็มๆนะครับ ผมจนบรรลุเข้าสู่ ญาณ ขั้นพิเศษขั้นใดขั้นหนึ่งนะครับ ผมในปัจจุบันนี้ท่านก็ได้พัฒนาวัดถ้ำผาแด่นจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ผมเป็นกุศโลบายของพระอาจารย์ประกรณ์ที่จะดึงคน เพื่อที่ให้ใกล้ชิดกับวัดวาอารามนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเห็นถึง คุณจากการปฏิบัติของท่าน จากความเมตตาต่างๆ ตลอดจนถึงเป็นพระนักพัฒนาด้วยนะครับ ผมก็ได้ขอเมตตาสร้าง วัตถุมงคลในหลากหลายรุ่นนะครับ ผมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็จะมีเป็นตะกรุดหล่อนะครับ ผมแล้วก็เหรียญต่างๆนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ผมที่ เป็นที่นิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหานะครับ เนี่ยเนื้อ ว่านมหามงคล ก็จะมีสีสันวรรณะที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ พระอาจารย์ประกอบประกรณ์ก็ถือได้ว่าเป็นทั้งพระนักปฏิบัติพระนักพัฒนาอยู่ในองค์เดียวกันนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ยังคง ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสงฆ์หรือเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ ผมแขกไปไทยมาก็หลวงพ่อประกรณ์นี้ท่านมีเมตตาแล้วก็รอรับ ญาติธรรมนะครับ ผมที่จะมีความสนใจ ใน พระธรรมคำสอนหรือหลักคำสอนต่างๆในพุทธศาสนานะครับ ผมก็ขอเมตตาจากท่านได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ